สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราทุกคนก็จะไปที่ไหนกันคะ
ท่าเรือมารีนา
เอ อ เห็นไหมคะ เตรียมตัวไปท่าเรือกันค่ะทุกคน อะไรนะ Ocean Marina Yacht Club นะคะทุกคน นี่เลย นี่เลยนี่เลย เราก็กำลังจะไปท่าเรือกันค่ะทุกคน ว้าว บอกเลยว่า
Toilet
ฮะอะไรเนี่ย ไป toilet อะไรเนี่ย บอกเลยว่ามาที่นี้คุ้มค่ามากๆค่ะทุกคน
เออน่าตรงนี้ห้องน้ำไหมอ่ะ
บนเรือก็ต้องมีแหละ
ไม่มีห้องน้ำไม่แตกเลยนะเนี่ย
ดูสิคะทุกคน ทุกคนคะจะไปไหนกันเอ
ไปล่อง่เรือนะคะกำลังเดินทางจะไปเรือบนเรือกันนะคะ
ย ด่วนแป๊บนึงเรือจะออกเร็วๆ
เริ่มจะหมดเวลาเวลาเราไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ขอบคุณค่ะ
เลยครับ
นะคะ
ยี่สิบสี่ค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ นี่นะคะ เรายื่นบัตรแล้วเราก็จะไปเรือกันอ่าบอสของเรายืนรออยู่ตรงนี้ นี่ค่ะทุกคน ว้าว เห็นไหมคะ โอ้โห นี่เลยนี่เลยนั่นค่ะ โรงแรม
ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ทำคลิป คลิปเราก็รู้แล้ว เห็นไหมคะโค้ชซูเจียวคนสวยของเรา เราจะไปล่องเรือกัน
มาล่องเรือยอชต์กันค่ะ
ความสุขสนุกสุดเหวี่ยง มีที่นี่
สุขสนุกรวยที่นี่ที่เดียวนะคะ Topup two Rich
อิ่มจังตังอยู่ครบอ่ะพี่น้องเคยได้ยินไหม <laughs> อิ่มจังตังอยู่ครบ คะ
ด้านนี้เลยค่ะ ตรงมาเลยค่ะ
อ๋อตรงนี้
เวลาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วทุกคนหมดเวลาแล้วค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ
เอาฟินมาด้วยเนี่ยเห็นไหม คอยสิถือตีนกบมา
เดี๋ยวไปถ่ายบนเรือก็ได้ค่ะลูกค้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ เราจะไปล่องเรือกันนะคะ ยี่
ด้านนี้เลยค่ะพี่มาถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้ค่ะ
โอเค แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวลงเรือกัน ดูทะเล เห็นไหมคะ
เดี๋ยวเดินตรงไปก่อนเลยนะ
โอเค เดี๋ยวให้ดูทะเลก่อน
สลิปดีนะคะพี่สลิปดี
สลิปดี โอเค
ค่ะ ดีด็อกนะคะ
ไป ทุกคนแนวเยวเมาเรือกินยาหรือยังเนี่ย <laughs> กระโดดขึ้นไหมไหนเย่ <laughs> นี่ค่ะทุกคนทะเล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  ทะเลสุดๆ ว้าดูค่ะ ถึงท่าเรือแล้วนะคะ ทุกคนที่เราจะไปล่องเรือกัน เห็นไหมคะท่าเรืออยู่ด้านหลังของซูน่าเลย เราจะไปล่องเรือกัน โค้ชพี่ไก่
เอากระโดดพร้อมโทรศัพท์ไปเลยจ้า
<laughs> เครื่องทำมาหากิน <laughs> ค่ะโทร